สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรรณการในการมองโลกและชีวิตนะครับ ก็ยังเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่อยู่นะครับนะผมถือว่าเป็นเทศกาลนะครับสำหรับชาวโลก นะหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยแหละครับนะที่ควรจะมีความสุขใช่ไหม ทิ้งเรื่องเก่าๆนะไว้ในอดีตในปี 63นะเรื่องร้ายๆสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย เพื่อมาพบเจอสิ่งดีใหม่ๆในปี 2564 นะครับ แต่เราชาวพุทธทั้งหลายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกอย่างไม่ได้ได้มาด้วยการอ้อนวอน ด้วยการบนบานศาลกล่าวด้วยการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพราะว่าหากเราไม่ทำที่เหตุ หรือไม่มีเหตุที่ถูกต้องสมควรนะในหลักของพุทธศาสนาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับมันผล ความสุขความดีงานความดีงามนะความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็คงไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะด้วยการมโนเอานึกคิดจินตนาการเอาเองนะครับ ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆนะคำสอนในพระพุทธศาสนา เข้ามาสู่จิตใจในเทศกาลในช่วงปีใหม่นะที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเมื่อวานนะวันสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่านะถ้าทุกท่านเนี่ยนะครับเป็นคนที่ฟังธรรมะ นะครับน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย จิตนะของมนุษย์เราเนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าสัมผัส กับธรรมะแท้ๆนะที่อยู่ภายในจิตใจนะครับ ผู้ที่จิตใจสามารถสัมผัสกับธรรมะแท้ๆนะกุศลธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญานะครับ ทุกท่านเนี่ยเมื่อจิตได้สัมผัสกับธรรมะจะเห็นถึงความร่มเย็น จะเห็นถึงความสุขสงบ นะและเห็นถึง ความเป็นเหตุผล เหตุปัจจัยนะครับบางคนเนี่ยมัวง่วนอยู่กับทางโลกเยอะ หาวัตถุสิ่งของนะปนเปื้อนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเยอะ เน้นกามคุณเยอะนะครับเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่ไม่เคยนะครับที่จิตใจจะไปสัมผัสนะกับ ธรรมะนะศีลสมาธิปัญญานะครับที่เป็นความสุขสงบอย่างเรียบง่าย ที่ไม่ต้องอิงอาศัยการเสพนะครับทางตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่ากามคุณ5นะครับ มันผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมบ่อยๆมากๆนะแล้วจิตสัมผัสกับธรรมะบ่อยๆเนี่ย จะต้องบอกเลยว่าเวลาเราฟังธรรมะนะจากพระพุทธเจ้าฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์นะครับ เราจะรู้สึกว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไพเราะมากนะเป็นสิ่งที่ฟังแล้วมันมีความรื่นเริงบันเทิงภายในจิตใจที่มีธรรมะบางทีก็เรียกว่ารื่นเริงบันเทิงธรรมนั่นเองนะพอฟังแล้ว นะครับได้ ฟังนะแล้วก็ได้สัมผัส นะทั้งในเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวเองหรือว่าคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับพูดถึงธรรมะขั้นต้นนะการรักษาศีลการให้ทานนะครับเป็นบุญกุศลต่างๆนานาเราก็รื่นเริงไปนะพอพูดถึงธรรมะในท่ามกลางนะครับเรื่องของสมาธินะเรื่องของการทำสมาธิความสงบ จิตสงบจิตมีพละกำลังนะจิตตั้งมั่นนะก็มีความรื่นเริงบันเทิงธรรมไป เมื่อพูดถึงธรรมนะครับในเบื้องปลายนะหรือในขั้นสูงพูดถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับนะพูดถึงเรื่อง ความหลุดพ้น นะครับเรื่องของอริยสัจสี่นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะในมนุษย์แหละครับ นะความไพเราะในธรรมะเนี่ยธรรมะนี้เป็นสิ่งที่ไพเราะในหมู่เทพเทวดา ชาวสวรรค์ทั้งหลายนะครับ และผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ที่พูดเช่นนี้เพราะว่าฟังมาจากคำสอนครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ทรงอภิญญาทั้งหลายนะโดยเฉพาะ พระอาจารย์ใหญ่นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งท่านทรงอภิญญานะท่านสามารถที่จะรู้เรื่องราวนะเกี่ยวกับ เทพเทวดานะชาวสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยนะซึ่งลงมาฟังธรรมะ นะฟังคำสอนนะครับนะของท่านอยู่บ่อยๆนะครับถ้าเราเคยอ่านนะครับ อัตประวัตินะครับนะชีวประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่งผมให้ความเคารพนะครับเป็น พระอาจารย์ใหญ่นะสายกรรมฐานนะครับ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยนะผมได้ฟังนะคำสอนขององค์หลวงปู่มั่นนะ ผมต้องบอกว่า มันมีพลังอย่างบอกไม่ถูกนะมีแรงบันดาลใจ มีความไพเราะนะครับความลึกซึ้งของสติปัญญานะครับระดับของพระอรหันต์เนี่ยต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ยจิตใจมันฮึกเหิม จิตใจมันมีความสุข มันมีความไพเราะนะครับยิ่งกว่าฟังเสียงดนตรีใดๆนะทำให้ผมชวนนึกถึงนะครับว่าในอัตประวัติของท่านเนี่ยทำไมบรรดาหมู่ทวยเทพทั้งหลายนะครับนะชาวสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยถึงลงมาแวะเยี่ยมเยียนท่านบ่อยๆนะ เป็นเพราะว่าธรรมะนี่สำหรับผู้ที่ สามารถเข้าถึงนะ เวลาเราฟังธรรมะเนี่ย ฟังโดยเฉพาะแนวการประพฤติปฏิบัตินะเรื่องของธรรมะตั้งแต่พื้นฐานเลยการให้ทานการรักษาศีลนะครับว่ามีอานิสงส์แบบนั้นอย่างนี้ นะครับแล้วก็เรื่องของการฝึกเจริญสมาธินะครับจิตตั้งมั่นจิตสงบ นะครับเรื่องของฌานนะครับนะเรื่องของ ความสงบพละกำลังนะและยิ่งเรื่องของปัญญานะครับถึงเรื่องของวิปัสสนา นะเรื่องของมรรคผลนิพพานนะครับนะความหลุดพ้น นะในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยนะครับต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ย มันมีความรื่นเริงนะครับ มันมีความหวัง มันมีความสุขนะครับ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนเราเหมือนฟังเพลงฟังดนตรีเนี่ยมีความไพเราะนะครับซาบซึ้งนะถึงเสียงนะอันไพเราะนะครับแต่ธรรมะเนี่ยเวลาเราฟังไพเราะมันไม่ใช่อยู่ที่เสียงนะ ความไพเราะของธรรมะเนี่ยถ้าเรารู้สึกคือจิตมันสัมผัส จิตมันเห็นถึงประโยชน์ อันไพบูลย์อันมหาศาลนะครับจิตนั้นมีความรู้สึก ดูดดื่มเขาเรียกว่าดูดดื่มดูดดื่มคือมันมีความรู้สึก มันจะบอกว่ามันมีความชื่นใจ มีความเย็นอยู่ภายใน นะครับมีความมหัศจรรย์นะครับมีความ พิสดารละเอียดเนี่ยซ่อนอยู่ในธรรมะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสอนนะคำเทศของครูบาอาจารย์นะฮะก็มีความไพเราะแบบนี้หรือแม้แต่การฝึกฝนปฏิบัติเจริญสติภาวนาด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเข้าไปซึมซับนะจิตเนี่ยเข้าไปซึมซับนะสภาวะธรรมต่างๆเนี่ย ก็เป็นความรื่นเริงนะครับบันเทิงในธรรมนะอยู่เช่นกันนอกเหนือจากการเสพนะไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทางโลกเนี่ยที่เราเข้าใจกันว่าเป็นความสุขเนี่ยมันมีความสุขที่ละเอียดที่ประณีตกว่ามันถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยนะครับนะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ได้ฝึกฝนปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกความไพเราะอย่างนี้เนี่ยนะก็ต้องบอกว่า อาจจะยังไม่สามารถจะปฏิบัตินะได้ถูกต้องถูกทางนะครับนะก็ต้องลองไปปรึกษานะครูบาอาจารย์นะครับพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยนะอาจจะที่ฟังยังไม่ไพเราะเพราะว่า อาจจะยังไม่ได้ฝึกจริงๆจังๆนะยังไม่ได้ถึงเวลานะพูดง่ายๆนะครับเพราะมัวจะยุ่งอยู่กับเรื่องกิจการทางโลกอยู่นะก็ลองดูนะครับท่ามกลางไอ้วิกฤต เศรษฐกิจการเงินวิกฤตโควิด -19 ซึ่งนำความเดือดร้อนนะความทุกข์ความวุ่นวายใจมาสู่โลกมนุษย์นะครับเราลอง น้อมนำธรรมะนะเข้ามาฝึกฝนปฏิบัติ ลองฟังเทศน์ฟังธรรมะนะครับจากครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์นะครับ แล้วก็ได้ลงมือประพฤติปฏิบัตินะในเบื้องต้นไม่แน่นะครับบางคนเนี่ยมีบุญวาสนาเก่านะพอได้ มีการน้อมนำธรรมะเข้ามาฝึกปฏิบัติเนี่ยบางท่านก็ จะรู้สึกเลยนะครับนะถึงความ เขาเรียกอะไรนะความดึงดูดใจนะธรรมะนี่ มีความไพเราะอยู่นะครับนี่จึงเล่าสู่กันฟังนะว่าบรรดาทวยเทพเทวดาเนี่ยนะครับชาวสวรรค์และผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงนะ สนใจฟังธรรมะนะทำไมเขาถึงสนใจปฏิบัติธรรมนะเพราะว่ามันมี สิ่งที่ไพเราะอยู่นั่นเองไม่ใช่มาจากเสียงนะ มันมาจาก สิ่งที่เรียกว่าสาระประโยชน์นะสิ่งที่เรียกว่าความเป็นเหตุเป็นผล ความพิสดารความละเอียดนะครับความมี ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าเป็นความที่ฟังแล้วเนี่ยมันมีความรื่นเริงบันเทิงในธรรมอยู่นั่นเองนะครับจึงมาบอกเล่าสู่กันฟังในท่ามกลางปีใหม่นะครับเราจะได้มีเรื่องนะที่ทำเป็นมงคลของชีวิตนะที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับและพบพุทธศาสนานะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ